สวัสดีปีใหม่ 2566 นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวานะคะ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยตัวเลขดวงดาวเป็นหลักนะคะสำหรับปี 2566 นี้ค่ะ อาจารย์วาก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ มีความเจริญรุ่งเรือง มีความสุขกายสุขใจ มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือขอให้คุณ ทุกท่านนะคะ มีสติปัญญาที่ดีนะคะ เพราะสติปัญญาที่ดีนะคะ จะนำพา ชีวิตคุณนะให้ไปแต่ทางที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้คุณมีดวงตาเห็นธรรม มีธรรมะคอยนำทางนะคะ ขอให้คุณเนี่ยไปแต่ทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมนะคะ ก็ขอให้โชคดีทั่วกันทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ อาจารย์วาก็ตั้งใจนะคะ มา จัดอันดับลัคนาราศีดวงดีดวงเฮงในปี 2566 นะคะ แต่ว่าคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นการจัดอันดับ 3 ลัคนาราศีดวงดีนะคะ ได้แก่นะคะชาวลัคนาราศีมีน เมษและตุลนะคะ 3 ลัคนาราศีนะคะที่ดวงดีที่สุดนะในปี 2566 นะคะเพราะอะไรนะคะโดดเด่นในด้านไหนนะคะ ต้องบอกว่าอาจารย์วาจะจับในส่วนของดาวพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวใหญ่เป็นประธานดาวฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ เป็นดาวที่ให้คุณ เป็นดาวที่ให้คุณมากกว่าให้โทษ เป็นดาวที่ เกี่ยวกับเรื่องของวาสนาบารมี ความเจริญรุ่งเรือง ความดีงาม ความโชคดี เงินก้อนโตผู้ใหญ่สนับสนุน ก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นเอง คือต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ดาวพฤหัสบดีค่ะ โคจรเข้าทำมุมในภพไหนนะคะ คุณก็จะเกิดบังเกิดความโชคดีในเรือนภพนั้นๆในดวงชะตาของคุณแต่ละลัคนาราศีนะคะ แต่ว่าความโชคดีค่ะที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องใช้คำว่า อาจจะปังไม่เท่ากัน เพราะว่าคนเราแต่ละคนนะคะ สร้างบุญวาสนามาไม่เท่ากัน ดังนั้นค่ะ ก็ความปังความเฮงแตกต่างกันอย่างแน่นอนดีขึ้นระดับไหนต่างกันอย่างแน่นอน แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวพฤหัสบดีค่ะ โคจรเข้าเรือนภพไหนก็มักจะบังเกิดโชคดีนะคะ ดวงดีในเรื่องนั้นๆอ่ะทีนี้ค่ะทำไมต้องเป็น3ลัคนาราศีนี้นะคะ เริ่มจากอันดับที่3ก่อนนะคะสำหรับชาวตุลนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลนะ ต้องบอกว่าในช่วง 19 เมษายนปีหน้านะคะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะคะ จะโคจรเข้ามาเล็งลัคนาจุดเกิดของคุณก็คือจะโคจรเข้าราศีเมษซึ่งเล็งกับชาวตุลนะคะ ตอนนี้ค่ะดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนอริก็อาจจะไม่ใช่เรือนภพที่ดีชาวตุลในช่วงที่ผ่านมานะคะ หรือแม้กระทั่งที่เราฟังคลิปอยู่เนี่ยจนกว่าจะไปถึง 19 เมษายนที่ดาวพฤหัสบดีย้ายนะคะ คุณก็ใช้คำว่าอาจจะมี ปัญหามีเรื่องราวมากมายจุกจิกคดีความนะคะหรือว่ามีเรื่องมีเหตุให้ต้องแก้ไขอยู่เรื่อยๆทำอะไรก็เหมือนแบบมันบุกเบิกมันยุ่งยากมันเหนื่อยนะคะแต่พอหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีค่ะโคจรเข้าราศีเมษเล็งลัคนาราศีตุลนะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะที่คุณมีโอกาสที่จะหนึ่งเลย ใครที่โสดอยู่นะคะก็อาจจะเจอคนถูกใจจะได้คู่ที่ดีนะคะจะได้ถ้าไม่ใช่เรื่องของความรักไม่ใช่ว่าเจอคู่ที่ดีหรือเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตก็อาจจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนนะคะอาจจะมีคนมาชวนลงทุนชวนทำธุรกิจนะคะก็ จะได้หุ้นส่วนที่ดีนะคะที่จะ นำพาให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือว่าเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันได้นะคะหรือได้โชคจากเพศตรงข้ามนะคะในส่วนของปีหน้านะก็เป็นเกณฑ์ที่ดีนะที่จะได้อะไรดีๆจากเพศตรงข้ามหรือในเรื่องของความรักนะคะหรือว่าแฟนเนี่ย นำพาสิ่งดีๆมาให้แฟนเนี่ยก็เกื้อหนุนนะคะสนับสนุน support ให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จก็ได้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ถือว่านะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ยมะเร็งลัคนานะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะมีจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นดวงดีขึ้นแบบชัดเจนนะคะถัดมาอันดับที่2นะจะมายกให้ชาวเมษนะคะดาวพฤหัสบดีค่ะโคจรเข้ามาทับลัคนาคนที่เกิดลัคนาราศีเมษนะคะบางคนอาจจะบอกว่าดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะเป็นเจ้าเรือนวินาศแล้วมันจะดีหรอวินาศมาทับลัคนาตัวเองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าวินาศเนี่ยหมายถึงต่างประเทศหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะถ้าเกิดว่าชาวเมษนะคะคุณทำ ธุรกิจนะคะติดต่อระหว่างประเทศนะคะหรือว่าไปทำงานที่เมืองนอกหรือมีโอกาสที่จะได้ไปเมืองนอกเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่ดีเป็นจังหวะที่ดีอยู่แล้วถูกไหมเราจะไม่ได้แบบตีความไปในทางแบบด้านเสียอย่างเดียวนะคะวินาศก็อาจจะหมายถึง คนที่สนับสนุนหรือว่าคอย support ของคุณนะคะก็จะมา เรียกว่าชัดเจนขึ้นนะคะในส่วนของปีหน้านะคะดาวพฤหัสนะคะเป็นดาววาสนาเป็นดาวบุญบารมีที่ดีอยู่แล้วนะคะเป็นดาวโชคใหญ่นะเมื่อโคจรเข้ามาทับลัคนาจุดเกิดนะคะก็หมายถึงคุณก็มีโอกาสที่จะได้จับเงินล้านหรือใช้คำว่าจับเงินก้อนโตนะคะจะมี เงินก้อนโตนะธุรกิจประสบความสำเร็จทำอะไรหลายๆอย่างนะคะก็เจริญรุ่งเรืองนะคะไปในทิศทางที่ดีงามมีผู้ใหญ่สนับสนุนมีแบ็คที่ดีนะคะก็เป็นปีที่จะดีขึ้นแบบชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดนะคะถ้าเรามองที่มุมดาวพฤหัสบดีนะที่เป็นดาวเกี่ยวกับความโชคดีโดยตรงอยู่แล้วนะคะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นักโหราศาสตร์พยากรณ์นะก็ต้องยึดดาวพฤหัสบดีอยู่แล้วถ้าพยากรณ์ในเรื่องดีๆถูกต้องไหมคะ ถ้าสมมติว่าพยากรณ์ในทางร้ายในทางที่มีการเปลี่ยนแปลงภัยอาเพศ ส่วนนั้นเนี่ยนักโหราศาสตร์ก็จะไปพยากรณ์ในส่วนของดาวเสาร์ราหูหรือมฤตยูนะแต่ถ้าเราพยากรณ์ในด้านของคุณความดีความดีงามความสำเร็จในชีวิตจะจับกันที่ดาวพฤหัสบดีนะคะซึ่งเป็นดาวโชคลาภบุญวาสนานั่นเองนะคะถัดมาค่ะอันดับหนึ่งเลยนะที่อาจารย์วายกให้นะคะว่าเป็นอันดับที่1ก็คือชาวลัคนาราศีมีนนั่นเองนะคะมีนค่ะณตอนนี้ค่ะดาวพฤหัสบดีนะคะก็เป็นดาวประจำตัวของชาวมีนอยู่แล้วนะคะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะพักองศาอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะคะแต่ช่วงนี้ก็คือวิธีการโคจรก็ปกติละแล้วก็เดี๋ยววันที่ 19 เมษายนนะคะดาวพฤหัสบดีค่ะก็จะโคจรเข้าเรือนกระดุมพระนะคะเป็นศูนย์พาหะของชาวมีนนะคะก็ถือว่า เรียกว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแล้วคุณก็จะคิดแต่เรื่องเงินเงินทองแต่ว่าคิดลงมือทำแล้วประสบความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตจะเป็นคนที่มีโชคหรือว่าดวงดีดวงดีมากในปีหน้าในเรื่องของการเงินคือคิดหวังสิ่งใดที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ตามที่หวังได้ตามที่ตั้งใจ เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเงินล้านอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีโอกาสที่จะได้อยู่แล้วแต่ว่าการกระทำของคุณต้องรองรับด้วยอย่างที่อาจารย์วาบอกเงินล้านเงินก้อนโตจะได้มาจากไหนได้มาจากการทำงานและแล้วงานแบบไหนเราก็ต้องคิดนะถูกไหมคะงานแบบไหนที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินล้านเราก็ต้องมองหาแล้วแหละว่างานอะไรนะถ้าสมมติว่าเราอาจจะทำงานประจำเหมือนเดิมรับเงินเดือนเหมือนเดิมก็อาจจะไม่ได้หยิบจับเงินก้อนโตอย่างที่พยากรณ์ไปถูกต้องไหมคะแปลว่าเราอาจจะต้อง หาธุรกิจทำนะคะทำ ค้าขายอะไรบางอย่างทำอาชีพเสริมหรือเป็นนายหน้าไหมนะคะเราจะต้องมีพฤติกรรมการทำงานที่รองรับกับสิ่งที่จะได้มาด้วยนะคะถ้าเกิดว่าอาจารย์มาพยากรณ์ไปแต่ว่าการกระทำของคุณหรือว่าสายงานอาชีพของคุณมันไม่ได้รองรับเงินก้อนโตมันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ใช่ไหม แล้วก็ คุณอาจจะได้เงินมรดกหรือว่าได้เงินจากการขายที่ดินขายบ้านขายรถก็ว่ากันไปนะคะ ก็เป็นเรื่องของเงินก้อนใหญ่ที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะก็เรียกว่าทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ปังนะสำหรับชาวมีนนะคะในปีหน้าก็ลองตัดสินใจนะคะที่จะพยายามลงทุนนะคะลงมือทำสักตั้งหนึ่งแต่ ก่อนที่จะไปลงทุนจริงจังกันจริงๆนะคะอาจารย์วาก็อยากให้คุณเนี่ยเช็คดวงชะตาก่อนถูกต้องมานะคะการที่อาจารย์วาพยากรณ์ไปอะค่ะเป็นการพยากรณ์ในรูปแบบของภาพกว้างไม่ได้เจาะจงพื้นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะดังนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยจะลงทุนทำอะไรจริงๆนะคะในช่วงนี้คือเศรษฐกิจแบบนี้เนาะมันอันตรายดังนั้นเช็คดวงก่อนว่าดวงเราเนี่ยมันไปได้จริงๆไหมนะคะมันสามารถที่จะทำแล้วปังแค่ไหนนะคะรู้ดวงตัวเองก่อนที่จะลงทุนคือดีมากเราจะได้ไม่ลงทุนแล้วมันสูญเสียหรือว่าเสียเงินเปล่าๆเนาะ สำหรับนะคะคลิปนี้ค่ะอาจารย์วาก็พยากรณ์สำหรับ3อันดับลัคนาราศีดวงดีในปี 2566 ไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับทั้ง 3 ลัคนาราศีนี้นะคะ ก็มันเป็นปีที่ดีของคุณแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องรีบกอบโกยนะคะ ตั้งใจทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด คุณอยากสำเร็จเท่าไหร่ คุณก็ต้องลงมือเท่านั้นนะคะ ความสำเร็จมันเกิดจากการลงมือทำ การกระทำของเรานะคะ แล้วก็อยู่ที่บุญวาสนาบารมีเก่าของเราเนี่ยที่เราทำไว้เนี่ยว่าจะรองรับได้มากแค่ไหนนะคะ กับการกระทำของเราในปัจจุบันนะคะ ก็เอาเป็นว่าขอให้คุณโชคดีนะคะ มีความสุขตลอดปี 2566 นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ